cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP8266 LFD-01M Servo Motor 0-180 องศาเฟืองโลหะกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะฮะ อันดับแรกเลยให้ผู้ใช้งานทำการเช็คเวอร์ชันข้อมูลบอร์ด ESP8266 ที่ผู้ใช้งานมีอยู่นะครับ ให้เป็นเวอร์ชัน 2.6.3 นะครับ เนื่องจากว่าตัวเวอร์ชันปัจจุบันเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูก่อนนะครับว่าเป็นเวอร์ชันไหน เวอร์ชันณปัจจุบันขึ้นพวกเลข 3 ขึ้นไปเนี่ย จะมีปัญหาก็คือเมื่อผู้ใช้งานทำการใช้งานกับพวก servo ที่องศามันมากกว่า 180 องศาเนี่ย มันจะมีปัญหาก็คืออย่างสมมติง่ายๆเลย ถ้าผู้ใช้งานใช้ servo 270 องศา ผู้ใช้งาน เขียนโค้ดเพื่อที่จะควบคุมให้ servo หมุนไปจนสุดที่ 270 องศาเนี่ย มันจะมีปัญหาคือมันจะหมุนได้แค่ 180 องศาเท่านั้นนะครับ ซึ่งทางเราทำการทดสอบดูหมดแล้ว มันเป็น ปัญหาที่เกิดจากตัวข้อมูลเวอร์ชันตรงนี้แหละ นะฮะ ดังนั้นทางเราจึงขอแนะนำว่าให้ลดเวอร์ชันของมันลง นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่าที่สุดเท่าที่เราเคยทดสอบนะจะอยู่ที่ 2.6.3 นะตัวนี้การันตีว่าสามารถใช้ควบคุม servo ที่มีองศามากกว่า 270 องศาได้แน่นอนที่มากกว่า 180 องศาได้แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน ESP8266 LFD-01M Servo Motor 0-180 องศาเฟืองโลหะนะครับ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยครับอันนี้ขออธิบายหน่อยครับว่าทำไมต้องจ่ายเป็นไฟเลี้ยงแยกเนาะทั้งที่บางครั้งเราก็ใช้ช่อง V นี่แหละเพราะว่าถ้ารับไฟจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะเราแบบแค่เสียบตัว สาย USB ที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ามาตรงช่อง V นี่จะเป็น 5 โวลต์แล้วนะทำไมเราจะต้องจ่ายไฟเลี้ยงแยก นั่นก็เพราะว่า มันจะเกิดการกระชากไฟขึ้นเล็กน้อยนั่นเองนะครับ ทุกๆครั้งที่ servo ทำงาน servo มันหมุนเนี้ยมันจะเกิดการกระชากไฟจากบอร์ดขึ้นมานะครับเล็กน้อย ถ้าเราเชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด เวลามันกระชากไฟเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการบอร์ด error พอร์ตหลุดอะไรแบบนี้ชั่วขณะนะฮะนั่นแหละครับ ทางเราจึงขอแนะนำว่าให้ผู้ใช้งานทำการต่อเป็นไฟเลี้ยงแยกจะดีที่สุดนะครับเพื่อป้องกันปัญหาในระยะยาวนั่นเอง อาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับบอร์ดหรือแม้แต่กระทั่งเป็นปัญหาที่เกิดกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์หรือพอร์ต USB ของผู้ใช้งานเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความดูด้านล่างนะฮะจนไปถึงข้อที่ 4 นะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลื่อนมาที่เมนูพอร์ต และทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด ถ้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะ ถ้าผู้ใช้งานท่านไหนที่ติดปัญหามี Serial Port มากกว่า 1 ตัวที่มันปรากฏขึ้นมาให้เราเลือกเนี่ยมากกว่า 1 ตัวนะฮะ ปัญหานี้จะเกิดขึ้นได้ 2 กรณีก็คือ 1 เลย ณ ขณะนั้นผู้ใช้งานทำการเชื่อมต่อบอร์ดเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยหลายตัวอาทิเช่น มีบอร์ดอยู่ 2 ตัวนะ แต่ว่าเราเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวมันก็จะขึ้นตัวพอร์ตขึ้นมาเป็น 2 ตัว ถ้ามีบอร์ด 3 ตัวมันจะขึ้นพอร์ต 3 ตัวนะครับวิธีแก้ในกรณีแรกก็คือใช้เป็นบอร์ดทีละตัวจะดีที่สุดนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนบอร์ด โดยที่ยังไม่ได้ปิดโปรแกรมนะฮะปัญหานี้ก็สามารถทำให้เกิด Serial Port หลายตัวขึ้นได้นะฮะก็คือแบบผู้ใช้งานต้องการที่จะเปลี่ยนบอร์ดอยู่ แต่ว่าไม่ได้ปิดโปรแกรมแบบแค่สลับบอร์ดจากสมมติว่าสลับบอร์ดจากบอร์ด ESP 826 ไปเสียบ ESP 32 โดยที่ไม่ได้ปิดโปรแกรมแบบนี้มันก็อาจจะเกิดปัญหา Serial Port ซ้อนขึ้นมาได้นั่นเองนะครับทั้งที่ทางเราขอแนะนำว่าให้ปิดโปรแกรมก่อนนะฮะแล้วค่อยเปลี่ยนบอร์ดแล้วค่อยเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่แบบนี้จะดีกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานท่านไหนไม่ต้องการที่จะปิดโปรแกรมนะฮะทางเราก็มีอีกหนึ่งตัวเลือกซึ่งอาจจะยุ่งยากหน่อย ก็คือการเข้าไปเช็คใน Device Manager นั่นเองนะครับ ก็สำหรับพวก Windows เก่าก็กดคลิกขวาที่ My Computer แล้วก็เลือก Device Manager ได้โดยตรงนะฮะถ้าเป็น Windows ใหม่ๆเราก็จะเป็น This PC กดคลิกขวาที่ This PC นะฮะจากนั้นเข้าไปที่เมนู Manage มันจะปรากฏหน้าต่าง Computer Management ขึ้นมาจากนั้นเลือกไปที่หัวข้อ Device Manager แล้วก็ไปที่หัวข้อ Port นะเปิดออกมา มันจะมีชื่อชิปของตัวบอร์ดนั้นๆอยู่นะจะเป็น main chip ของตัวบอร์ดนั้นๆ อันนี้ของเราเป็นบอร์ด ESP 826 ชิปจะเป็น CS 9102 อยู่ที่ COM 20 ซึ่งก็จะ ตรงกับในโปรแกรม Arduino IDE นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาหลังจากที่เราทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ดที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด ESP 8266 ตัวธรรมดาเลย ไม่ใช่พวก SparkFun ไม่ใช่ Lolin ไม่ใช่ WeMos อะไรแบบนี้นะฮะ เราก็จะเลือกเป็น Node MCU 1.0 ESP 12E Module นะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เราทำการเลือกประเภทของบอร์ดแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดนะโดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะ กดคลิกเข้ามาที่ไอคอนลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่โปรแกรม เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ ก็จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้ครับ และเห็นได้ว่าในขณะนี้ตัว Servo Motor ของเราก็จะทำการหมุนนะไปตามองศาที่เราได้กำหนดไว้ในโค้ดแล้วนั่นเองนะครับ ไปที่ 180 องศาแล้วย้อนกลับไปที่ 0 องศา จากนั้นก็ไปที่ 90 องศา แล้วก็ไปที่ 180 องศา แบบนี้จะวนลูปอยู่แบบนี้ตามที่เราได้กำหนดเอาไว้ในโค้ดเลยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ